สวัสดีค่ะ วันนี้ Poppy จะพามาทำข้าวเหนียวมูลมะม่วง ค่ะก่อนจะไปรับชมขั้นตอนและวิธีการทำ ขอกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ให้กันด้วยนะคะ ค่ะไปดูขั้นตอนและวิธีทำกันเลย นำใบเตยประมาณ 35 ใบนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นให้นำไปปั่นให้ละเอียดคั้นเอาแต่น้ำจ้า เราก็ปั่นน้ำใบเตยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราจะนำไปแช่ข้าวนะคะสำหรับข้าวจะเป็นข้าวเหนียวนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ เราจะนำไปล้างน้ำประมาณ 5-6 น้ำ ล้างจนกว่าน้ำจะใสเลยนะคะ จากนั้นก็เทน้ำใบเตยลงแช่ในข้าวประมาณ 1-2 ชั่วโมง หากเพื่อนๆต้องการสีเขียวที่เข้มกว่านี้นะคะ ให้เพื่อนๆเติมสีผสมอาหารลงไปค่ะ ถ้าใช้น้ำใบเตยล้วนๆนี่สีจะไม่เข้มเท่าไหร่ค่ะ จะออกสีอ่อนๆค่ะ แช่ข้าวครบ 2 ชั่วโมง นำข้าวเหนียวไปนึ่ง 20 นาทีถึง 30 นาทีนะคะ ถ้านานกว่านั้นข้าวจะแฉะค่ะ ถ้าอยู่ในเมืองจะนึ่งในซึงก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีหวดตามคลิปนี้ ระหว่างรอข้าวเหนียวสุก เราไปเคี่ยวกะทิรอสำหรับมูลข้าวเหนียวกันค่ะ เราจะใช้กะทิกล่องนะคะ 500 ml น้ำตาลทราย 400 กรัม เกลือ 1 ช้อนชานะคะ เราจะนำไปตั้งไฟเคี่ยวพอน้ำตาลละลาย แล้วก็พักไว้ค่ะ จากนั้นก็รอข้าวเหนียวสุกนะคะ ครบ 20 นาทีแล้วนะคะ ข้าวเหนียวก็สุกได้ที่แล้วค่ะ จากนั้นให้เทใส่ชามที่เตรียมไว้นะคะสำหรับคลุกมูลข้าวเหนียวค่ะ เทน้ำกะทิที่เตรียมไว้ราดลงไปทั้งหมดเลยนะคะเพื่อนๆ หากเพื่อนๆต้องการความหวานที่มากกว่านี้ ให้เพื่อนๆเติมน้ำตาลทรายเพิ่มนะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วนะคะให้เพื่อนๆคลุมด้วยพลาสติกใส 2-3 ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้น้ำกะทิซึมเข้าเม็ดข้าวได้ดีขึ้นนะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็สามารถนำไปรับประทานกับมะม่วง ทุเรียน หรือสังขยาก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็จะทานคู่กับข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ จะนำงาขาวมาโรย เพิ่มรสชาติให้กับข้าวเหนียวมะม่วงเราค่ะ ราดด้วยน้ำผึ้งหอมๆนะคะเพื่อนๆ สำหรับสายรักสุขภาพเราจะทานน้ำผึ้งแทนนะคะ หากเพื่อนๆชอบกะทิข้นๆ เพื่อนๆก็นำกะทิมาเคี่ยวกับน้ำตาลราดได้เลยค่ะ ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ติชมกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ